บรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเย็นดีครับ แดดร้อนแต่ว่าอยู่ใน ห่มไม้ห่มอันนี้มันก็เย็นดี
เดี๋ยวถ้ามัน
บรรยากาศ
อากาศปกติดีกันยังไงเดี๋ยวพาไป
ทุ่งนา ไปหาปลาก็พอได้ปลาพอนี้โอ้ยเหนื่อยน้ำแห้งเบิด แห้งแล้ง
ตรงไอ้สายผมไม่ให้ออกห้องเลยนะเดี๋ยวนี้ โดยการแสดงการ หวาดระแวงแหนงหนากัน ถ้าเรื่องมันเจ็บปวดข้างแค้นเก็บไว้มันกลายเป็นความแค้น เราสังคมผมที่อยู่อย่างไร หลังจาก ทรัพย์สินอิหยังกับเบิดไปแล้วงานกับเบิดยังสิมาให้ ขาดญาติขาดมิตรด้วยการ
เถ้าแก่เก่า
บ่เข้าใจกัน
พี่หน่อย แต่ว่าถ้าไม่ไหว เรื่องงานเรื่องอะไร กลับบ้านได้นะเรา จะได้พี่เลี้ยงรถไปรับเรา เอาเมื่อยยัง ไปล่องวันมึง ได้ก็เอาบ่ได้กลับบ้านตัว น่าสิมีปลาอยู่
เจ้าของเขาสูบแห้งเบิดแต่น้ำมันสิมาใช่เหรอ นะ
เอ๊ะ
นั่นแหละ
มันก็มีบ่อนอยู่ที่สอนตอนนี้
บอกเขาว่าเขาสูบแห้งเบิดนะ
โอ้ยกับปลามันอยู่ในตมแหล้ว